เออ เอ๊ะถ้าไม่ยิ้มนี่ตัดคะแนนไหมเนี่ย
อ่าวันนี้นะครับเราจะมีเครื่องเครื่องวัดความดังนะครับเดี๋ยวครูจะเดินมาวัดที่สีของแต่ละสีเลยนะครับ ดูซิว่าแต่ละสีจะมีความดังกี่เดซิเบลกันนะครับ
อ่ะแวะพอแล้วค่ะแค่ตรงนั้นพออย่าเข้าไปใกล้มาก
ดังไหมครับดังไหมครับวันนี้ โอ้โห จบแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไง โอ้ยต้องแช่ก่อนนะครับ
ต้องแช่ก่อนต้องแช่ก่อน
ต้องแช่ก่อน
เออ จบเรียงนะ
โอเคครับจบแล้ว
อ่า ขอเสียงปรบมือสีชมพูค่ะ
โอ้โห
นะคะ